แบบสิ้นคิด ไม่ควรเป็นหน้าตาของโดชินนี่ครับ
มีเหตุผล ถ้ามองข้ามประเด็นที่แม้แต่เด็กมหาลัยปีหนึ่งยังจับได้ ก็แย่สิ ว่าไหมล่ะ
ลูกชายคงจะดีกว่าน้องเมียสินะ <laughs> ลูกชายคุณไม่ธรรมดาเลย ต้องเป็นนักธุรกิจมือทองได้แน่ๆ ช่างเห็นอกเห็นใจคนอื่นซะเหลือเกิน
คิดแบบที่พูดมาจริงๆเหรอ ผมว่านั่นเป็นปัญหาของแกมากกว่าครับ
บิงซูมะม่วงโรงแรมที่นี่เด็ดจริงๆ
ยอจิน รู้ไหมว่าเธอสวยสุดในบรรดาสมาชิกอามิคัสปีนี้เลย โอ้ยตายสวยจนจะบ้าอยู่แล้ว <laughs> กินเลยกินเลย อ้าวจริงสิแล้วนี่ขายหุ้นโคราหมดแล้วใช่ไหม
อยู่แล้วค่ะ ขอบคุณนะ ได้รถใหม่เพราะพวกรุ่นพี่เลย
แหมแหมปากหวานเหลือเกินนะน้องสาวฮะแบบนี้ไงทุกคนถึงอยากเข้ากลุ่มอามิคัส อันนั้นแค่เศษเงิน เดี๋ยวจะมีโอกาสทำเงินเยอะกว่านี้ <laughs> กินเยอะๆ โห เอ่อ
กระเป๋านี้มีเงิน500 ล้านเหรอ แต่แม่บ้านคนนั้นรู้ได้ไงว่าเธอมีเงินก้อนนี้
แม่บ้านคิมสนิทกับแม่บ้านบ้านพี่ฉัน สงสัยจะได้ยินจากทางนั้น เธอบอกว่ามีคนมาหาพ่อวันที่พ่อตาย น่าจะไม่ได้โกหกด้วย
เออก็ได้ สมมติว่าเขาบอกเธอเรื่องนี้ แต่ว่าชูฮีไม่เป็นไรแน่เหรอ
เรื่องอะไร
นี่มันเงินทั้งหมดที่เธอมีนะ ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ เธอจะไม่เป็นอะไรแน่เหรอ
คุณหนูตระกูลร่ำรวยเข้าใจคนยากคนจนดีจังเลยแฮะยังก็เคยจนมาก่อนอย่างนั้นเลย
เพื่อนผมคนหนึ่งฐานะยากจนมากครับ เขาบอกผมว่าการเป็นคนจนไม่ได้แปลว่าไม่มีศักดิ์ศรี
เฮ้ยไม่ใช่แล้วล่ะ ที่มีแต่ศักดิ์ศรีก็เพราะว่าจนไง แต่ว่าคิดแบบนั้นจะลำบากนะ ฉันเพิ่งไปเจอเจ้าเด็กคนหนึ่งมา ไม่มีเงินแต่หน้าไม่อายใช้ชีวิตสบายใจเฉียว